มาเด้อจ้ากินข้าวกับหยัง มื้อนี้กับ ตำแตง แล้วก็อันนี้ ปีกไก่ ลวกผัก โอ้ย แอปพลิเคชัน หนาคุ้มค่ายหนาคุ้มค่ายมากจ้ะ อันนี้เป็น นม ทำมาจากถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสง ถั่วแดงถั่วดำ ถั่วขาว แล้วก็ลูกเดือยนะคะอันนี้เป็นน้ำที่ปั่นกินทุกวัน <coughs> มาบอกก็เว้าหลายใหญ่ห้างมาเด้อค่ะคุณเพื่อนๆ กินตำแตง แซ่บๆ ข้าวเช้า แอปพลิเคชันไหม เน้นสวยไม่เน้นกิเลส แอปพลิเคชันนี้เน้นสวยนะคะไม่เน้นกิเลส อ่อนซ้อนแห้ง เบิ่งมา ดังกะคมคม หากะเนียนเนียน อ่อนซ้อน ใส่เด้อใส่ใส่ผู้ใดยังไม่ได้ใส่ใส่ซะใส่ซิด ใส่ซิดแอปพลิเคชันไหม ทักทายกันทุกวันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามนาง ที่มาติดตามหมีนะคะ ขอบคุณนะคะทุกหัวใจที่ให้มา ขอให้ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะคะคิดปรารถนาสิ่งใดก็สมหวังนะคะรักเพื่อนทุกคนนะคะ มาทักทายกันทุกวันค่ะ มาเด้อกินข้าวเจ้า คิดถึงทุกคนนะคะ love love แซ่บแซ่บ